สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวระบบนะครับ โดยที่ระบบนี้จะเป็นระบบ management file นะครับ หรือว่าระบบจัดการไฟล์นะครับ คราวนี้เราอาจจะจัดการไฟล์แบบไหนครับ เช่น เราทำงานอยู่ที่บริษัทหรือองค์กรหรือโรงเรียนนะครับ เราต้องการให้ในองค์กรเนี่ยมาจัดเก็บไฟล์ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตัวที่มีตัวกลางหรือเป็น share drive กลางนะครับ มาจัดการพวกไฟล์พวกนี้นะครับ อาจจะเช่นแอดมินอัพไฟล์ไป User อัพไฟล์ไปทุกคนก็เห็นกันหมดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้แชร์ข้อมูลการเก็บไฟล์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขั้นขั้นตอนการติดตั้งดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เราก็จะได้ระบบมานะครับ ก็เป็น management file ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ก็คือ extract here นะครับ พอ extract here เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้ management file นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็น m file แล้วกัน เพราะว่ามันยาวเกินไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาไปที่เบราว์เซอร์ ก็จะลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงหรือบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ได้นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ใช้ XAMPP เลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลด XAMPP ให้เราเลือก เจ็ดจุดสี่ ครับ ข้างหลังจะเป็นจุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ กดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วไปที่ Drive C ครับ พอไปที่ Drive C นะครับ ไปที่ XAMPP ครับ ให้เราลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่า XAMPP Control ถ้าเราลงครั้งแรกมันจะเปิดให้เรา แต่เราแต่ครั้งต่อไปเราจะมาเปิดเองนะครับ กด start สองอันบน พอ start เสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มีตัวเลขขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปที่ htdocs นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ครับ htdocs พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็เอา m file เนี่ยลากลงมานะครับ นี่ลากลงมาครับ m file เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง enter ครับ จะเป็น dashboard นะครับ XAMPP dashboard แล้วก็ไปที่ php admin ให้เราไปสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก็มาที่ database นะครับ สร้างว่า m file แล้วกัน อันนี้จะตั้งว่าอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ อันนี้ผมตั้งว่า m file เสร็จแล้วนะครับ มาที่ import มาที่โฟลเดอร์งานของเรานะครับ m file ที่เราโยนมา ก็มาที่ m file เสร็จแล้วจะมีคำว่า database เห็นไหมครับ นี่จะมี database อย่างนี้ อันนี้เป็น username password ของ admin นะ อันนี้ manage file ก็โยนลงมาเลย มันจะขึ้นว่า success ก็คือโยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราต้องไป config ฐานข้อมูลนะครับ ก็มาที่เพจ include นะครับ แล้วก็ connect ฐานข้อมูลก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ manage file เราก็เปลี่ยนเป็น m file นะ ให้ตรงกันกับฐานข้อมูลที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้นี่ครับ m file พอเสร็จแล้วเราก็เปิดเว็บครับ ก็พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ หนึ่ง slash m file ครับ ก็จะเข้าสู่ระบบจัดจัดเก็บเอกสารนะครับ ก็จะล็อกอินเข้าด้วยอีเมลกับ password นะครับ คราวนี้อีเมล password ก็จะอยู่ตรง database นะก็เข้าสู่ระบบได้ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับในการติดตั้ง